ก็บอกมาว่ายังไม่คิดก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเรียนกับผมเนี่ยสบายมาก นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากยกเว้นทำให้ตัวเองยุ่งยาก ไม่มีใครทำเรายุ่งยากยกเว้นเราทำให้ตัวเราเองยุ่งยากก็คือการจัดระบบความคิดไม่ได้ ไม่รู้จะ step ต่อไปจะเดินยังไงอันนี้คือ ไม่ใช่ใครทำเรานะเราทำตัวเรา เองนะครับ เมื่อเช้าวิชาอะไรนะ
ตอนเช้า
วิชา
ศาสนา
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ศาสตร์พระราชา
ศาสตร์พระราชาใช่ไหม เพราะศาสตร์พระราชาเราเรียนแล้วเนี่ยบางทีเราก็ได้หัวข้อวิจัยแล้วใช่ไหม เพราะว่าสาขานี้มันครอบคลุม ใช่ไหมจริงๆมันก็คือ ครอบคลุมเศรษฐกิจแล้วก็สังคมผมไม่อยากพูดคำว่าการเมืองนะแต่บางทีมันก็มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เหมือนกัน ท่านเรียนเมื่อเช้าบางทีบางคนบอกเอ้ยฉันเก็ตแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น ใครที่นั่งตรงนี้มีพื้นฐานของงานวิจัยบ้าง มีไหมครับไม่ต้องอายนะครับไม่ต้องอาย ไม่มีเลยนี่ไม่มีนี่ป.ตรีเราเรียนป.ตรีเราก็มีบ้างใช่ไหมเป็นเบบี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ไม่แปลกใจ ถามว่าต่อกันได้ไหมมันก็อยู่ที่ว่าหนึ่ง เราไปดูว่าศาสตร์เนี้ยที่เราศึกษาสาขาเนี้ยนะ มัน cover มันครอบคลุมในอะไรบ้างในมิติไหนบ้างป.ตรีคุณใช้ชื่อเรื่องอะไร อ่านวิจัยคุณ ถ้าเราดูแล้วหัวข้อมันเข้ากับ ศาสตร์ของเรา
เกษตรผสมผสาน
เกษตรผสมผสานมันก็ได้นะครับใช่ไหมก็มันอยู่นี่มันก็คือการบูรณาการอยู่แล้วมันก็ได้เพียงแต่ว่าคำว่าเกษตรผสมผสานเราจะใช้วิจัยแบบไหนเช่นว่าจะวิจัยเชิงปริมาณคุณภาพหรือว่าวิจัยเชิงปฏิบัติการหรือ action research ก็อยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ตรงนั้นแต่เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น นะครับได้ครับมาต่อยอดได้ ข้อจำกัดของงานวิจัยก็คือว่า ชื่ออย่าไปซ้ำซ้อนกับคนอื่น นะครับ ชื่ออย่าไปซ้ำซ้อนกับคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นเราจึงต้องไปรีวิวเชิญนะเราจึงต้องไปรีวิวงานวิจัย ต่างๆนะครับ ว่ามีใครทำไว้บ้างแล้ว ถ้าเขาทำไว้บ้างแล้ว ถ้าชื่อมันไปส่งเทคนิคให้นะครับ ก็คือปีพศอะไรพวกนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวเราจะไปถึงจุดนั้นนะครับอ่ะโอเคนะครับ หันเวลาเรียนกับผมสิ่งสำคัญที่สุดคือ ไม่เข้าใจต้องถาม เพราะผมไม่รู้ว่าคุณเข้าใจหรือไม่ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าคุณเข้าใจหรือไม่ ทำวิจัยยังไงให้จบ หันพวกเรามีทั้งค้นคว้าอิสระใช่ไหมครับ มีทั้งค้นคว้าอิสระมีทั้ง วิทยานิพนธ์ thesis ใช่ไหมครับหันตรงนี้มีใคร ค้นคว้าอิสระบ้างครับ IS นั่นแหละครับ มีไหมหรือว่าเป็น thesis หมดอ่ะเดี๋ยวทำความเข้าใจกันนิดนึงแผนกหรือแผนขอครับถ้าแผนขอนี่หมายความว่านั่นคือ IS Independent Study ก็คือค้นคว้าอิสระ มีไหมครับ แผนขอก็คือเรื่องของ IS นะครับเรียกสั้นๆและการตัวย่อแผนก ก็คือ thesis ก็คือวิทยานิพนธ์เพราะฉะนั้นมันมีความต่าง ตรงไหนต่างตรงที่ว่า วิทยานิพนธ์12หน่วยกิต แผนขอ6หน่วยกิตแต่ว่าเวลาวิจัยมันก็มีความต่างอีกว่า เรื่องที่ศึกษา สิ่งที่ต้องศึกษา นะครับถ้าเป็นแผนกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าลึกกว่า นะครับแต่ถ้าเป็นแผนขอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค้นคว้าอิสระนะก็แค่ตัวแปรเดียวก็พอแล้วแต่เดี๋ยวจะพูดถึงตัวแปรให้ฟังแค่ตัวแปรเดียวก็พอแล้วโดยหลักการนะครับแค่ตัวแปรเดียวก็พอ ทีนี้ เวลาทำวิจัยเราต้องรู้อะไรบ้าง แน่นอนครับ กระบวนการขั้นตอนของวิจัยใช่ไหมแล้วก็เจาะลึกว่าแต่ละประเด็นเช่น เราจะตั้งชื่อหัวข้อเนี่ยจะต้องทำยังไงหัวข้องานวิจัยนะต้องทำยังไงไม่ใช่ว่าเราจะตั้งอะไรก็ได้ นะครับ เขาบอกว่านะผมไม่ใช่ใช้คำเองเขาบอกว่าตั้งชื่อหัวข้อวิจัยสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง หนึ่ง อย่าเป็นประโยคคำถาม ทำไมเขาจึงบอกว่าอย่าเป็นประโยคคำถามครับ ก็เพราะว่างานวิจัยอ่ะ มันเป็นคำถามอยู่แล้วก็คือไปเสาะหาความรู้ฉะนั้นการวิจัยก็คือการไปแสวงหาความรู้ นะครับแสวงหาความรู้แต่การไปแสวงหาความรู้นั้นน่ะ เราจะพูดได้สองรูปแบบหนึ่ง เราเคยได้ยิน วิจัยเชิงปริมาณใช่ไหม ใช่ไหมครับ วิจัยเชิงปริมาณใช่ไหมโดยทั่วไปอะปริญญาโทเนี่ยก็ไม่พูดอะไรมากหรอกเชิงปริมาณเชิงคุณภาพ ฉะนั้นผมบอกว่าการวิจัยคือการไปแสวงหาความรู้ เพื่อมาจัดระบบความรู้นั้นที่มันมีอยู่ ให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่า งานวิจัยเชิงปริมาณก็คือความจริงมีหนึ่งเดียว จำนะ งานวิจัยเชิงปริมาณคือความจริงมีหนึ่งเดียวคือ single reality มีหนึ่งเดียว อันเชิงปริมาณนะ ความจริงมีหนึ่งเดียวและเป็นความจริงที่ มันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วแค่รอให้คุณไป เขาเรียกอะไรไปศึกษาทำวิจัยแล้วก็มาเผยแพร่มันมีอยู่แล้วความจริงเนี้ยในเชิงปริมาณอ่ะ แต่ถ้าความวิจัยเชิงคุณภาพ ก็คือให้คุณไป ค้นคว้าความจริงนั้นที่มันเกิดขึ้นในท้องถิ่นแล้วก็ รวบรวม ออกมานำเสนอ ความจริงมันกระจัดกระจาย ก็คือ มัลติเพิลความจริงมันมีหลากหลายแล้วคุณไปจับมันเข้ามา เพราะฉะนั้นงานวิจัยเชิงปริมาณกับคุณภาพมันจึงแตกต่างกัน ปริมาณคือความจริงมันเกิดขึ้นแล้วซิงเกิล คุณแค่ไปพิสูจน์มันก็คือมันเกิดขึ้นแล้วมันมีอยู่แล้ว นี่คือความ แตกต่างเพราะฉะนั้นเวลาเครื่องไม้เครื่องมือมันก็จะมีความแตกต่างกันเดี๋ยวเราจะไปจุดนั้นแค่ปูให้คุณเห็นว่าอ๋อมันมาอย่างนี้มันมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ้าว ใครคิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เลยนะครับ อันนี้เรามาดูว่า ถ้าจะให้จบจริงๆจบเร็วๆมีใครบ้างครับ แน่นอนครับตัวผู้ทำวิจัยเองคือคนที่เรียนอันนี้ชัดเจนที่สุด ต้องมีองค์ความรู้พอประมาณมีการจัดระบบความคิดตัวเองมีการจัดระบบเวลาของตัวเองให้ชัดเจน อาจารย์ที่ปรึกษา นะครับ ก็แน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอก นะครับอย่าเถียงอาจารย์ที่ปรึกษา ผมบอกไว้เลยนะครับบอกไว้เลยนะครับ พูดได้แค่คำเดียวครับ ครับเพื่ออะไรครับ ครับค่ะ ค่ะด้วยนะเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกว่าผู้หญิงไม่พูดครับ ครับเพื่ออะไรค่ะเพื่ออะไร เพื่ออะไรครับเพื่ออะไร ยอมรับ ในสิ่งที่อาจารย์เขาคอมเมนต์มาแล้วก็แก้ไขตามที่เขา แนะนำมาแล้วก็อย่าลืมเวลาส่งทุกครั้ง เก็บข้อมูลไว้ทุกครั้งเพราะอาจารย์บางคน บางทีดูมากจนเบลอเหมือนกันแก้ไปแก้มาเอาแก้กลับที่เดิมอีกแล้ว แต่ว่าเวลาทักท้วงเนี่ยก็ใช้เทคนิคของการทักท้วงหน่อยนะครับศิลปะของการทักท้วงนิดหนึ่งโอ้ยอาจารย์นี่ผมส่งมาแล้วอย่าไปอย่างนั้นโดยเฉพาะต่อหน้าคนอื่น เพราะฉะนั้น เรียนวิจัยมันไม่ได้หมายความว่า จะต้องได้ความรู้อย่างเดียวมันต้องมีศิลปะในการ ได้มาซึ่งผลประโยชน์ตัวเองด้วย นะครับ หัวข้อวิจัยหัวข้อวิจัยเราก็รู้ใช่ไหมก็บอกว่าอย่าใช้ประโยคคำถามอย่าใช้ประโยคบอกเล่าใช่ไหม อย่าใช้วลีในการขึ้นต้นหัวข้อวิจัยเดี๋ยวจะไปถึงว่าวลีคืออะไรในการขึ้นต้นหัวข้อวิจัย นะครับพื้นที่ก็บอกไปแล้ว พื้นที่ที่วิจัย ก็ควรจะเป็นพื้นที่ที่เราสะดวกเข้าถึงให้ปลอดภัยใช้งบประมาณน้อย แต่บางคนบอกว่าพื้นที่วิจัยนั้นก็คือหน่วยงานของตัวเองไอ้นี้ต้องระวังนะครับ ต้องระวังนะฮะโดยเฉพาะงานวิจัยที่เรียกว่าเชิงคุณภาพ นะครับเพราะว่าบางอย่างไม่มีใครอยากบอกเกิดคุณไปถามว่า มีกิ๊กกี่คนอย่างเงี้ย มีปัญหาในชีวิตครอบครัว ความร้าวฉานเริ่มมาแล้วนะ ใช่ไหม ฉะนั้นต้องระวังนะครับบางครั้งทำวิจัยในหน่วยงานตัวเองเนี่ยนะ อาจจะไม่สำเร็จถ้าทำในเชิงคุณภาพนะครับ งบประมาณแน่นอนครับก็ทุกคนน่าจะรู้นะ งบประมาณที่มันไม่สำเร็จมีอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าเป็นงบประมาณที่คุณลงพื้นที่อย่างเดียวนะครับในการทำวิจัย องค์ประกอบของมันไม่จบวิจัยคืออะไรครับ ไม่มีจ่ายค่าเทอมก็ใช่นะครับนี่ก็สำคัญนะครับ <laughs> เพราะว่าอะไร เมื่อคุณไม่มีการจ่ายค่าเทอมให้เขาไม่ครบคุณก็ไม่สามารถสอบอะไรนะประมวลใช่ไหมครับ เช่นไม่จ่ายไม่ถึง 90,000 ก็สอบประมวลไม่ได้ฉะนั้น งบประมาณต่างๆจัดแจงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ที่ผมพูดไว้ก็คือผู้ประสานงานในพื้นที่อันนี้สำคัญนะครับผู้ประสานงานในพื้นที่ก็คือคนที่ อำนวยความสะดวกให้เราเหมือนเป็นพี่เลี้ยงอะครับเหมือนเป็นพี่เลี้ยงว่าอ๋อถ้าไปหมู่นี้มีผู้ใหญ่บ้านมีอสมอสมนี่สุดยอดนะครับเขารู้หมด ถูกไหมเขารู้หมดอสมจะรู้หมด เพราะฉะนั้นทำความคุ้นเคยสนิทสนมกับอสมเข้าไว้ นะครับอันนี้สิ่งสำคัญ พอถึงตรงนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับ มีใครสงสัยอะไรไหม หันเวลาทำวิทยานิพนธ์ก็มี3ขั้นตอนคือเสนอเค้าโครงดำเนินการวิจัยและก็การสอบปกป้องอันนี้ไม่เป็นไรครับปล่อยผ่อนไปเลย นะครับ อันนี้พอแล้วครับ อันนี้เรามาดูขั้นตอนของการวิจัย เรามาดูว่ามีอะไรบ้าง กำหนดหัวข้อวิจัยจะกำหนดยังไงครับหัวข้อวิจัย มันที่บอกเมื่อกี้นะ มันที่เราบอกผมบอกเมื่อกี้ ว่าไม่ควรเป็นประโยคบอกเล่าไม่ควรเป็นประโยคคำถาม นะครับ แล้วไม่ควรขึ้นต้นด้วยคำว่าวิจัยไม่ควรขึ้นต้นด้วยคำว่าศึกษาหัวข้อวิจัยนะไม่ควรขึ้นต้นด้วยแบบนี้เพราะว่างานวิจัยนั้นเนี่ยมันคือวิจัยอยู่แล้วงานวิจัยคือมันศึกษา อยู่แล้วนะครับ การแจกแจงเป็นวิจัยก็หมายถึงว่า ประเด็นที่คุณจะวิจัยอ่ะมันมีอะไรบ้างวัตถุประสงค์สมมุติฐานพวกนี้นะครับต้องชัดเจนในขณะเดียวกันทบทวนวรรณกรรม ไอ้นี่มันเป็นคำพูดที่เราพูดตลอดแต่จะมีสักกี่คน ที่ไปทบทวน แต่ถ้าไม่ทบทวน อะไรจะเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าการไปทบทวนวรรณกรรมและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องเนี่ยจริงๆแล้วนะครับตัวนี้นะ มันควรจะก่อนตัวนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะเวลาคุณไปทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องคุณจะรู้เลยว่า ถ้าคุณใช้เรื่องนี้คุณจะใช้ทฤษฎีอะไรบ้าง อ้างอิงเป็นยังไงมีคนเคยทำไว้หรือเปล่าใช่ไหมครับแล้วคุณสามารถเอาตัวนี้มาสร้างเป็นกรอบ การวิจัยได้นะครับ การกำหนด การสร้างกรอบวิจัยแน่นอนครับก็มาจากเรื่องของการทบทวนวรรณกรรมมาจากวัตถุประสงค์มาจากสมมุติฐานนะครับ กำหนดกลุ่มประชากรเป้าหมายการสุ่มตัวอย่างอันนี้เราจะไปถึงตรงนั้นการออกแบบการวิจัยก็คือจะออกแบบยังไงการวิจัยเพื่อให้งานวิจัยของเรานั้นเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเพราะฉะนั้นอันดับแรกได้หัวข้อต้องดูว่า คุณภาพหรือปริมาณ เอาแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไร แตกแขนงออกไปหรือ ท่านอธิการบอกว่าน่าจะมี งานวิจัยเชิง ปฏิบัติการ Action Research นะครับเดี๋ยวจะบอกว่ามันคืออะไร นะครับเดี๋ยวมันจะบอกว่ามันคืออะไร วิจัยคือ เชิงปฏิบัติการคือหมายถึงว่า เราสามารถศึกษาสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ได้ถามว่าให้ไหมผมก็ไม่แน่ใจสำหรับคนบางคน นะครับแต่ว่าถ้าทำตามที่ผมบอกทำตามกระบวนการขั้นตอนผมเชื่อเลยว่าคุณจบตามเวลาแน่นอน นะอ่ะมาถึงตรงนี้มีใครจะถามอะไรไหมครับเชิญนะจะถามอะไรไหม นะครับ เดี๋ยว ให้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับ ให้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาแล้วผมจะส่งข้อมูลให้ทีละประเด็นทีละประเด็น การเขียน การตั้งหัวข้อยังไง นะครับการเขียนวัตถุประสงค์ควรเขียนยังไงจะอธิบายส่งไปให้เสร็จเลยครับทีละประเด็นทีละประเด็น นะครับแล้วจะเข้าใจแล้วเทคนิคของการทำวิจัยสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อสนใจเรื่องอะไร ไปหางานวิจัยเล่มที่เขาวิจัยไว้แล้วอะ มาสักเล่มหนึ่งแล้วมาเป็นคู่มือมาเป็นเพื่อนในการเดินไปคู่กัน นะครับรับรองได้คุณจะรู้เลยว่าอุ้ย ไม่ยากเลยนี่หว่าไม่ใช่ก๊อปปี้นะครับก๊อปปี้เนี่ย มันตรวจสอบได้ นะ มันมีโปรแกรมของมันอยู่ไม่ใช่ก๊อปปี้แต่มันเหมือนเป็นแนวทางให้เราได้เดินว่าเปรียบเทียบว่าเอ้ยการเขียนสมมติฐานเนี่ย เขาเขียนอย่างนี้เองใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ก๊อปปี้นะครับเพราะก๊อปปี้ไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะอาจารย์ที่ปรึกษาเขารู้อยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่า มีเพื่อนผู้รู้อยู่ข้างๆแล้วก็ปรึกษาเขาแต่ปรึกษาในที่นี้หมายถึงว่าก็เราอ่านเองนะก็คือเราอ่านเองนะครับ มาถึงตรงนี้
หมายถึงในหัวข้อที่ใกล้เคียงกับเราใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับนะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เราก็ได้นะพื้นที่อื่นก็ได้ครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับถ้าเรามีเล่มนี้เนี่ยเราจะเดินแนวทางที่ถูกทาง ถูกไหมครับโอเคแหละครับเราอาจจะไม่เป๊ะนะแต่เรารู้ใช่ไหมว่า ถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าคุณมีแผนที่เนี่ยจากกรุงเทพมาสมุทรสงคราม ใช่ไหมครับ คุณมีแผนที่เลยนะเขาบอกอ๋อนี่ถึงสมุทรสาครแล้วนะขับไปอีกประมาณ50 เมตร100 เมตรถึงนี่ถึงนี่ถึงนี่ใช่ไหมครับ คุณก็ขับตามเขามา ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าคุณไม่มีตัวนี้ใช่ไหม คุณก็ขับไป บางทีหลงทางก็บอกว่าเสียเวลาใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เล่มเนี่ยควรจะมีคนละเล่ม เป็นคู่มือ นะครับเป็นคู่มือผมไม่ห่วงครับเรื่องว่าจะลอกไม่ลอกผมไม่ห่วงเพราะมันตรวจสอบได้ มันตรวจสอบได้ไม่จำเป็นหรอกครับบอกเฮ้ยเธออย่าลอกมานะไม่จำเป็นครับอ่านปั๊บรู้แล้วครับ อ่านปั๊บรู้แล้วว่าลอกเข้ามาก๊อปปี้เข้ามาวางทั้งชุดรู้แล้วเธอนะ จะถามใช่ไหม อ๋อเห็นยกมือผมนี่ผมภาษากายไม่ได้อะแป๊บเดียวรู้แล้ว นะ ฉะนั้น อันดับแรกนะ ที่ผมบอก ไป หาที่ไหน ก็บางทีก็ จริงๆก็มือถือเราไงเนาะแล้วก็พิมพ์เข้าไปดูพอพิมพ์เข้าไปดูเสร็จปั๊บ แล้วก็ปริ้นออกมาเลยนะครับอย่าดูในมือถืออย่างเดียวนะปริ้นออกมาเล่มหนึ่งเลยเล่มลงทุนสักกี่ร้อยได้มั้ย200-300ได้มั้งนะอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยครับ เราเรียนนี่เพื่ออะไรครับเราเรียนเพื่อจบใช่ไหม เหมือนที่3คนมาหาผมนี่ผมถามเลยว่าเป้าหมายคุณเรียนเพื่ออะไร ถ้าเรียนเพื่อจบต้องให้จบ ใช่ไหมครับฉะนั้นการจบคืออะไรต้องเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอน นะฮะ ต่อไป นะครับ มีอะไรบ้าง การสร้างเครื่องมือการเก็บข้อมูลจัดระเบียบข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลรายงานผล ตัวนี้การเผยแพร่นี่ก็คือจบแล้วเสร็จแล้วจึงจะต้องเผยแพร่เพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการวิจัย ที่มันไม่ได้ ต้องเขาเรียกนะ ไม่ได้ว่ามันจะแตกต่างเลยมันเป็น pattern เดียว นะครับเป็น pattern เดียวมาเรียงกันมาหมดเลยเพียงแต่ว่าเราจะเข้าใจยังไงทีละหัวข้อเพราะฉะนั้นทีละหัวข้อผมบอกแล้วไม่ต้องตกใจครับ ผมจะส่งไปทางไลน์ให้ทุกคนว่าการเก็บข้อมูลเป็นยังไงอะไรบ้างแล้วจะสอนแบบ ให้ง่าย มีตัวอย่างง่ายๆแล้วจะไม่เร่งรัด ไม่เร่งรัดยังไงครับไม่เร่งรัดว่าคุณต้องได้เท่านี้ไม่ใช่ เพราะ2 วัน 2 หัวข้อ ถูกไหมเดือนหนึ่งอ่ะ2 วัน 1 หัวข้อหรือ3 วัน 1 หัวข้อเดือนหนึ่งคุณจบไหม คุณจบแล้วคุณอยู่ที่บ้านนู่น คุณอยู่ที่บ้านคุณจบแล้ว เพียงแต่ว่า ก็ดูหน่อยนะ แล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจก็ถามมาในไลน์ได้หรือถามรุ่นพี่ที่จบแล้วหรือถามนักวิชาการที่เราเชื่อถือได้นะครับไม่ต้องไปอายนะครับไม่ต้องไปอายเรื่องพวกนี้นะไม่ต้องไปอายอันนี้คือขั้นตอนคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ